ครับก็สวัสดีกับอีก EP หนึ่งแล้วกันนะครับ นะ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 41 ครับ เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวมาดู นะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บสีครับ ตอนนี้ช่าง ในช่างสกอร์ของเราก็กำลังเก็บสี นะเก็บสี ราวนะครับ ซึ่งลุงโจก็เลือกเอาเป็นสีบลอนด์นะครับหรือว่าสี silver นะฮะ นะมันจะได้เข้ากับโทน ตัดกับผนังนะซึ่งเป็นโทนสีเทานะครับ นี่นะเพิ่งจะลงสีรอบแรกนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็ นี่เลยนะครับ เป็นการ ทำบัว นะใส่ ประกบกับเสานะครับ ซึ่งเป็น ประติมากรรมเล็กๆนะที่ใช้เหล็กนะในเรื่องของการตกแต่งนะครับ โดยในช่างหนวดงามของเรา ใกล้ๆเลยนะครับ นะชิ้นงานนี้ก็ทำกันเห็นหน้างานครับ ตัดแปะแล้วก็ เชื่อมต่อแบบนี้นะฮะ นี่วันนี้ลุงโจ หยุดนะครับนะเป็นวันเสาร์ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาอัปเดตงานนะครับ ปกติจะไม่เห็นงาน นะเห็นแต่ตอนเย็นๆก็ค่ำแล้วนะวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเห็นตอนช่างกำลังทำงานนะครับ นะกว่าจะได้ชิ้นงาน นะสักหนึ่งชิ้นนี่ก็มันก็ไม่ง่ายนะฮะ นะเพราะว่า เราเองก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ครับ นะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นการเก็บงานครับวันนี้มีช่างมากัน3ท่าน นะแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นการเก็บงานแล้วก็เก็บสีไปก่อนนะครับ เพราะว่า ทีมช่างก็ได้พ่นนะครับนะที่จะนำมาครอบ เจ้าวีว่าบอร์ดนี่แหละนะครับ นะซึ่งก็นี่เลยเดี๋ยวลุงโจจะพาไปดูนะครับ นะจะใช้เป็นสีนี่ส้มๆเห็นไหมครับ นะใช้เป็นสีสเปรย์เลยนะครับ ส่วนหนึ่งนี่นะก็ได้พ่นรอเอาไว้แล้ว นะครับ ซึ่งก็จะใช้นะครับใน การประกบ ไอ้ตรงที่เป็นพื้นนะครับ นะ ทุกท่านเห็นไหมฮะตรงที่ ระเบียงนี่แหละนะฮะจะเป็นขอบสีตรงนี้ เดี๋ยวลุงโจก็ หลังจากพ่นสี นะเก็บงานพวกนี้เสร็จนะครับ ก็จะเอามาครอบ จุดนี้นะฮะ นี่นะครับเอามาครอบจุดนี้นะเพื่อที่จะให้มันเก็บชิ้นงานของไอ้เจ้าขอบ นะฮะที่เป็นพื้นนั่นแหละนะครับ มันก็จะออกมาเป็นลวดลายสีที่ดูออกจะสวยงามนะครับ นะก็เรียกได้ว่าแหม่นะ ดูแล้วมันก็สวยงามดีนะฮะ นี่ส่วนเสานี้นะจริงๆแล้วมันก็เป็นเสาที่ใช้รับน้ำหนักเพียงแค่เสาใหญ่ นะต้นเดียวนะครับนะที่ตีกล่องขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการทำเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับมันจะได้ มองดูแล้วรับน้ำหนักนะครับกับ นะในส่วนของ นี่เลยนะครับนะระเบียง นะครับนะนายช่างของเราก็ ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะทำการ พ่นสีนะครับนะเราเองไม่ได้ใช้เจ้าพวกกาพ่นนะเนื่องจากงานเราเล็ก ก็ใช้สีสเปรย์นี่แหละนะแต่ว่าเอาพวกแผ่นนี้มากั้นเอาไว้นะครับเดี๋ยวละอองมันจะไปติดชิ้นงานที่เป็นกระจกนะครับนะงานจะเข้าไปอีกรอบหนึ่ง นะนี่เป็นการ พ่นด้วยสีสเปรย์ รอบแรกนะครับ นะซึ่งก็จะพ่นกันทั้งหมด3ด้านนะครับ พ่นด้านนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะขึ้นไปพ่นอีกด้านหนึ่งนะครับนะอีกด้านตรงข้าม นะครับก็จะเป็น1รอบนะครับ นะก็ลุงโจกะว่าน่าจะพ่นสักประมาณอย่างน้อยๆก็ 2-3 รอบนะครับ นะเพื่อให้ชิ้นงานออกมาเนียนที่สุด รอบแรกอาจจะไม่เนียนเพราะว่ามันยังบางอยู่นะครับเดี๋ยวชิ้นต่อไปงานต่อไปก็จะเริ่มเนียนขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เลยครับสีออกมาก็จะประมาณนี้นะครับจะไม่ให้ออกสีขาวเลยแต่ว่ามันก็ออกเป็นสีบอลนะฮะสีบลอนก็คือสีเงินนะครับ นะซึ่งลุงโจก็ชอบนะครับ นี่ส่วนนายช่างคันชิตก็ลุยเก็บงานทางด้านในนะครับ นะเก็บงานเกี่ยวกับเรื่องของผนัง นะโดยการปูยิบซ้ำนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับ จะได้เก็บ ไม่ขออภัยนะครับแม่นะฮะตีลังกาอีกแล้วนะครับ นะอุปกรณ์ แบตค่อนข้างจะหมดครับ นะพอแบตมันเสื่อมนะอุปกรณ์ก็จะรวนทันทีเลย นะยังไงก็ขออภัยนะครับ นี่ ก็เก็บงานกันแบบนี้เลยครับ ซึ่งสีบรอนซ์นะหรือว่าสีเงินเนี่ยจะเป็นสีพื้นนะครับ พ่นแล้วมันเก็บเนื้องานได้เนียน เหมาะสำหรับเป็นสีพื้นนะครับ นะเพราะว่าเนื้อสีเขามันจะ ละเอียดนะครับ ลุงโจก็จะใช้เป็นสีจริงเลย เพราะว่าต้องการอยากจะได้สีตัวนี้อยู่แล้ว ตอนแรกก็กะว่า น่าจะเอาเป็นโครเมียมนะ ซึ่งโครเมียมก็ ต้องพ่นแบบนี้แต่เกรงว่ามันจะไม่สวยเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะลอกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจกระทันหันเลยนี่แหละนะครับ เห็นไหมเวลาที่พ่นเห็นไหมมันก็จะ ขึ้นเงา เนี่ย ต้องดูใกล้ๆแบบนี้นะฮะ ครับก็คลิปนี้นะอัปเดตให้เห็น นะว่า ในส่วนของงานนะครับนะที่เกิดความก้าวหน้าในแต่ละ ช็อตนะครับลุงโจก็พยายามเก็บ story เอาไว้นะครับ นะเพื่อให้เห็นในบรรยากาศของการทำงานในแต่ละช่วงงานนะครับว่า เราได้ทำอะไรลงไปบ้างนะครับก็เป็น story ความทรงจำ ในการทำงานนะครับ นะสำหรับท่านที่เข้ามาชมก็ต้องขอบคุณนะครับนะฮะก็ไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราเองก็อยากจะทำบ้านให้ออกมาสวย นะครับตามสไตล์สถาปนิกของเรานะครับ นะเพราะว่าเราเองทำเองนะครับแล้วก็ไม่มีการเขียนแบบเขียนแปลน นะก็ดูเอาจากใน YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับก็เอามาประติดประต่อกันไปนะผลงานก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเราไปติดตามในส่วนของข้างในกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่ ในช่างหนวดงามของเราทำอะไรอยู่ตัวนี้นี่ นะฮะ เอาเดี๋ยวไปดูในช่างคันชิตอีกท่านหนึ่งนะครับ นี่
มาบ่เบิ่งมาบ่หันเลย
ทุกช็อตทุกช็อตเลย นี่นะครับขึ้นอีกแผงหนึ่งโอ้โหนะภาพสวยตรงนี้นะฮะแสงเงาดีมุมนี้นะฮะ นะเห็นการทำงาน นะปกติตัวเองไม่เคยเห็นตัวเองหรอกนะครับนะการทำงาน นะส่วนมากเห็นแต่ผลงานวันนี้เห็น นะการทำงานในมุม360องศานะครับ ดูนะครับว่าความยากความง่าย นะกว่าจะทำให้มันสวยเนียนนี่คือ เบื้องหลังนะครับเดี๋ยว หลังจากคลิปนี้นะในช่างคันชิตนี่ก็จะขัดนะพอขัดเรียบร้อยแล้วก็ นะต้องมือลูบดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะถ้ามันติดมือเมื่อไหร่ก็ซ่อมนะครับนี่ นะเพราะว่านี่เป็นการโป้ในรอบที่2แต่ว่าเพดานนี้เพิ่งจะ โป้เก็บในรอบแรกนะครับ นะซึ่งต้องโป้หนา นะ ในจุดที่มันเหลื่อมระดับกันก็จะใช้ผ้านะครับผสมยิปซัมนะครับ เอาโอ้โหนะได้ภาพสวยนะครับนี่ สีนี่ก็ นะผสมแต่พองามนะครับนะให้ ทันกับชิ้นงานนะครับ เนี่ย
1 ชั่วโมง
ใช่ไหม ต้องเก็บไว้ประมาณ1 ชั่วโมงค่อยมาโปอีกรอบหนึ่งเนาะให้มัน หมาดๆใช่ไหม
คุณผมเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ นะครับเสร็จ
เวลา 1 ชั่วโมง
ครับ1 ชั่วโมงนะครับ
ถ้าเกินก็แข็ง
ต้องอย่าให้มันเกินชั่วโมงแสดงว่าต้องทำให้เสร็จนะครับนี่แหละครับ คุณสมบัติของเจ้าปูนยิปซัมนะครับเห็นไหมฮะ นะก็จะปิดรอยที่เป็นกระเบื้องนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแผ่นฝ้า ผนังเบานะครับ นะซึ่งถ้าไม่ปิดมันก็อาจจะไม่สวยนะครับจุดไหนที่น็อต มัน ฝังตื้นๆก็ขันเข้าไปแบบนี้เลย นะครับ บางท่านเห็นผนังสวยๆนะครับทาสีแล้วนะครับนี่ให้เห็นเบื้องหลังแบบนี้แหละนะครับ นะกว่าจะได้ ชิ้นงาน นะแต่ละห้องนะครับนี่ต้องอาศัยฝีมือแบบนี้นะ ท่านใดอยากจะนะให้ทีมช่างวิศวกะนะสบายสไตล์ลุงโจนี่เลยนะครับติดต่อได้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาดู ผลงานนะครับหลังจากที่ช่างทำเสร็จนะที่บ้านลุงโจนะฮะนะท่านใดที่อยากจะมาดูนะครับว่าผลงาน นะของช่างทีมนี้นะที่มีกัน3ท่านนี่แหละนะฮะ นะมีผลงานดีขนาดไหนก็ ติดต่อลุงโจได้นะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนอก กันต่อนะครับนะส่วนห้องนี้ นะ แล้วก็ห้อง ชั้นเพดานนะครับนะหรือว่าห้องใต้บันไดเดี๋ยวเราจะไปดูนะในช่างอีกท่านหนึ่งนะ ที่กำลัง พ่นสีอยู่เดี๋ยวมุมนี้มันจะสวยที่สุดละ นี่นะครับ นะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นอีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ลงสีนะครับ นะส่วนในช่าง เล็กของเราเนี่ยนะ ก็ทำด้านนี้กันก่อน นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะเก็บงานด้านนี้ให้หมดเลย นะเอาให้มันหมดอย่างน้อยๆก็ นะได้ชิ้นงานที่ เป็นงานสีให้หมดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 กับ 40 นาทีได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ต้องขึ้นมาเก็บงานตลอด นะครับลุงโจ ใช้สี โกเบนะฮะ นะเป็นสีโกเบ นะใช้ รองพื้นกันก่อน แล้วก็จะมีสี TOA ใช้เป็นสีสเปรย์ทั้งหมดเลย นะครับในการที่ จะใช้เป็นสีจริงนะครับ นะซึ่งก็ มี ราคาไม่แตกต่างกันมากนะครับแต่ว่า ลุงโจเลือกเอาสีโกเบอย่างนี้มาก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างก็ลุยงาน นะทำบัวสลับเสา นะครับที่จะรองรับไอ้เจ้าชั้นลอยตรงนี้แหละนะครับ นะดู นะตรงนี้ก็เก็บ ความเรียบร้อย ในเรื่องของ สีโป๊เอาไว้บางส่วนนะฮะ ยังไม่แล้วเสร็จ เดี๋ยวจะมาตามเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ ดูเนื้องาน นะเนื้องานของ นายช่างของเรานะฮะงานเหล็กดู นะอีกด้านเดียวก็น่าจะจบแล้วเนี่ย นี่นะมี ท่านผู้ชม <laughs> นายช่างเก่านี่นะ ฮะนี่ก็คือบรรยากาศภายใน บริเวณงานนะครับนะดูด้านหน้านะ เห็นไหมฮะก็ค่อยๆเก็บงานไปเรื่อย เอาเป็นกำลังใจให้กับทีมช่างแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้กันก่อนครับสวัสดีครับ